กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของโรคมะเร็งสมองนะคะ เกิดขึ้นจากเนื้องอกซึ่งเป็นเนื้อร้ายบริเวณสมองแล้วเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ คือบางครั้งเนี่ยจะเกิดขึ้นบริเวณเนื้อเยื่อของสมอง แต่ว่าบางครั้งก็จะเกิดขึ้นจากการลุกลามของมะเร็งจากอวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกายนะคะ มีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างเหมือนกันที่ทำให้เป็นโรคมะเร็งสมอง ตอนนี้เนี่ยคำถามก็เกิดขึ้นนะคะว่าแล้วเป็นโรคมะเร็งสมองสามารถที่จะรักษาให้หายได้ไหม ในขณะเดียวกันวิธีการในการรักษาต้องทำอย่างไร เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ เราจะไปติดตามรายละเอียดและคำแนะนำจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันค่ะ
เอ่อจริงๆถ้าพูดถึงแนวโน้มรวมของ เนื้องอกในสมองเนี่ย เมื่อเทียบกับเนื้องอกชนิดอื่นๆเนี่ยจริงๆไม่ได้เยอะนะครับ ซึ่งพบได้ประมาณสัก หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองของมะเร็งทั้งหมดนะฮะที่ที่ที่พบกันเพราะฉะนั้น เอ่อ เราอาจจะรู้สึกวิตกกังวลกับเนื้องอกในสมองเยอะแต่ถ้าพูดถึงองค์รวมจำนวนจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เยอะมาก ปัจจัยเสี่ยงตรงนี้ก็อาจจะมีพอที่จะพอสรุปกันได้นะฮะก็เช่น บุคคลที่ไปสัมผัสกับรังสีเยอะๆเช่นมีประวัติการฉายแสง รักษาในบางตำแหน่งที่มันคาบเกี่ยวกับสมองอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิด เซลล์สมองมีความผิดปกติแล้วก็พัฒนาเป็นเนื้องอกในสมองได้ หรือไปสัมผัสกับกัมมันตภาพรังสีอย่างนี้เช่นอย่างเงี้ยฮะเช่นรังสีกัมมันตภาพรังสีรั่ว ก็มีโอกาสที่จะ พัฒนาให้เซลล์สมองเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงผิดปกติเป็นเนื้องอกในสมองได้ หรืออื่นๆก็เช่นว่า คนไข้ที่เป็น เอ่อ เอช ไอ วี positive เนื่องจากภูมิคุ้มกันเขาบกพร่องเนี่ยก็ทำให้มีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นเนื้องอกในสมองมากกว่าประชากรทั่วๆไปมากขึ้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประชากรทั่วไปทุกๆคนนะก็มีความสงสัยกันมากเพราะว่า สมองเราเนี่ยมันอยู่ภายในกะโหลก ใช่ไหมฮะเราไม่มีตาวิเศษที่จะไปมองผ่านทะลุกะโหลกได้จะให้พบความผิดปกติอะไรเงี้ยดังนั้นคงต้องอาศัยอาการเป็นหลักกลุ่มอาการแรกก็คือกลุ่มที่ มีอาการจากที่ก้อนเนื้องอก มันไปที่มีผลกระทบต่อสมองส่วนนั้นโดยตรงก็จะมีอาการส่วนนั้นโดยตรงเรียกว่า local effect นะครับเช่น ถ้าเนื้องอกไปกดสมองส่วนที่ควบคุมแขนขาร่างกายก็จะมีอาการอ่อนแรง อีกกลุ่มอาการหนึ่งที่คนไข้อาจจะมาหาคุณหมอได้นะแล้วก็เป็นอาการที่คนไข้ต้องใส่ใจด้วยนะครับอันนี้ก็คือ อาการเขาเรียกว่าพอมีก้อนเนื้องอกในสมองแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้มีความดันภายในกะโหลกเนี่ยสูงมากขึ้น นะครับไอ้ความดันที่สูงมากขึ้นนะมันก็จะไปมีผลกระทบต่อ องค์องค์องค์ขององค์ประกอบของสมองโดยรวม อาการต่างๆเหล่านี้ก็เช่นว่ามีอาการปวดศีรษะ ถ้าพูดถึงการรักษาเนี่ย เราจะต้องแบ่งเนื้องอกในสมองเนี่ย ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับเนาะโดยกลุ่มแรกก็คือเป็นเนื้องอกในสมองที่มีจุดกำเนิดหรือว่าแหล่งกำเนิดมาจากเซลล์สมองโดยตรงเลยก็คือเซลล์ในเนื้อสมองเราเนี่ยนะครับเนาะอันนี้เราเรียกว่า primary brain tumor หรือมะเร็งทุติปฐมภูมิก็แล้วกันนะมะเร็งปฐมภูมิก็ได้คือพวกนี้เนี่ย มันก็จะต้องมีเป็นสองสองสองไทป์ใหญ่ก็คือเป็นเป็นเนื้องอกชนิดเซลล์เนื้อร้ายกับเซลล์เนื้อไม่ร้ายอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ก็คือเราก็พบกันกันได้เยอะอยู่แล้ว แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือการที่มันมีมะเร็งอยู่ที่อวัยวะส่วนอื่นของร่างกายเช่น มะเร็งปอดมะเร็งตับมะเร็งเต้านมมะเร็งผิวหนังเนี่ยแล้วก็กระจายมาที่สมองอันนี้เราเรียกว่า secondary brain tumor หรือว่าทุติมะเร็งทุติยภูมิเป็นต้นเนาะซึ่งเราก็ต้องพิจารณาตามนั้นตามการรักษานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ารักษาอย่างไรเราก็ต้องดูก่อนว่า มะเร็งที่เราพบเนี่ยในคนไข้คนนี้เนี่ยเป็นมะเร็งชนิดไหน โดยปกติแล้วเนี่ยมะเร็งทุกชนิดไม่ใช่เนื้อร้ายอย่างที่ผมบอกครับโดยเฉพาะในผู้ใหญ่เนี่ย หนึ่งในสามเท่านั้นเองที่เป็นที่เป็นมะเร็งชนิดที่เป็นเนื้อร้ายใช่ไหมครับนั่นหมายความว่ายังมีอีกส่วนหนึ่งและส่วนมากด้วยซ้ำไปที่ไม่ใช่เนื้อร้ายที่เราสามารถรักษาให้หายขาดได้ งอกในสมองเนี่ยถ้าถ้าถ้าเป็นชนิดที่ไม่เนื้อเนื้อไม่ได้รุนแรงมากเนี่ย เราสามารถผ่าตัดเอาออกให้หมดหายขาดได้นะครับเนื้องอกในสมองทุกๆอย่างทุก ทุกๆโรคเนื้องอกในสมองเนี่ยนะไม่ได้เป็นมะเร็งร้ายเสมอไปแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นเนื้องอกในสมองแล้วคุณจะเสียชีวิตภายในไม่กี่เดือนไม่กี่ปีไม่ใช่เพราะว่ายังมีส่วนหนึ่งที่สามารถรักษาหายขาดได้คราวนี้ต้องมีจุดไหนที่ต้องเฝ้าระวังก็คืออย่างที่ผมกล่าวแล้วเนาะมีอาการต่างๆที่กล่าวมาร่วมกับสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาขอแนะนำว่าให้มาปรึกษากับคุณหมอที่เกี่ยวกับระบบประสาทและสมองที่อยู่ใกล้บ้านของของท่านทุกๆคนนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเรา เฝ้าระวังดีตระหนักรวดเร็วรู้รู้เร็วก็เนื้องอกไม่ใหญ่มากก็ทำให้ผลการรักษาดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้ายหรือเนื้อไม่ร้ายก็ทำให้การรักษาเนี่ยดีขึ้น
คุณผู้ชมคะเมื่อมีอาการหรือสัญญาณบ่งชี้นะคะยกตัวอย่างเช่นปวดศีรษะเป็นลมคลื่นไส้อาเจียนมีปัญหาเรื่องของการทรงตัวสติปัญญาการมองเห็นการพูดคุยความจำบุคลิกภาพแล้วอันตรายต่อชีวิตรวมถึงมีข้อมูลสมาชิกในครอบครัวเป็นโรคมะเร็งแล้วก็ต้องรีบพบแพทย์เพื่อที่จะปรึกษาเป็นการด่วนนะคะย้ำกันไว้เสมอเลยล่ะว่ารู้ก่อนป้องกันได้และรักษาได้ค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ